ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับช่องสวัสดีแทรคเตอร์ฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าพี่น้องๆถามอะไรท่านนะครับว่าเกียร์ทอล์กต่อกระต่ายมันคืออะไรนะครับแล้วมีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะครับ และคันนี้เป็น เอ ที หกหนึ่งศูนย์นะครับ เกียร์ทอล์กต่อกระต่ายเราต้องจำแนกแยกออกมาเป็นสองแบบนะครับก็คือมีทั้งเกียร์ทอล์กมือนะครับ ก็คือดึงงอแบบแบบนี้นะครับดึงขึ้นดึงลงนะครับ แล้วก็แบบสวิตช์นะครับนี่ตัวนี้เป็นสวิตช์ และเกียร์ทอล์กนะครับ เกียร์ทอล์กมีไว้ทำอะไรนะครับ เกียร์ทอล์กใส่เกียร์กลางนะครับผมผมเน้นเกียร์กลางแปดคูณสองนะครับ เกียร์ทอล์กใส่เกียร์กลางแปดคูณสอง ไว้ช่วยในการถอยหลังได้ดีขึ้นนะครับ นี่คือปัจจัยหลักเลยนะครับที่ได้ใส่นะครับ ก็คือ สับแบบนี้เข้าเต่านะครับ แบบนี้เข้ากระต่ายนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนครับ แต่มันจะเงียบ พอเป็นกระต่ายมันจะดังแกรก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 นะครับมันเป็นธรรมดาของทอกนะครับแต่รถท่านใดมีและดังแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทอกจะฟังมันเป็นธรรมดาของมันนะครับ อ่าแล้วมีไว้ทำอะไรครับข้างหลังครับเป็นเนิน เนินสูงครับสูงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัวจุ่มลงไปนะครับ ด้านหน้าเลยเป็นห้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือเกียร์เร็วนะครับเกียร์ปกตินะครับ เห็นไหมครับ มันถอยหลังมันจะเร็ว พอพอเร็วแล้วไม่ไหวนะครับมันจะมันจะกระเด้งรถจะกระเด้งนะครับ เนี่ยครับคือปัญหาหลักมันเลยครับ พอรถมันกระเด้งปั๊บ ใส่เกียร์ slow เอา พอเกียร์ slow ช้านะครับบางทีถ้ามันสูงเกินมันก็จะไม่ขึ้นนะครับมันจะ มันจะฟรีทิ้งตึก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 นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เกียร์เต่านะครับ เดี๋ยวผมใส่เกียร์เต่าเนี่ยเข้าเต่าปั๊บ เดี๋ยวเดินหน้าไปที่เดิมนะครับ แต่ผมเดินหน้าไปให้ดูนี่หัวจุ่มแล้วเกียร์เต่าปั๊บ ถอยหลังครับ ดูครับการถอยหลังครับจะคนละเรื่องกันเลยครับ นี่ขึ้นเนินสูงครับ ยิ่งใส่คันเร่งมันก็ยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเกียร์เร็วเนี่ยมันจะมันจะกระเด้งนะครับ จนคนแทบหลุดออกจากเบาะนะครับเห็นไหมครับขนาดตัดโรยไถนะครับยังไม่มีปฏิกิริยา ที่เครื่องจะดับเลยนะครับ นี่ครับนี่คือข้อดีของเกียร์ทอกนะครับ นี่คือเกียร์ทอกก็ข้อดีของเกียร์ทอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือข้อดีของเกียร์ทอก ถ้าเราไปที่ลำบากแบบนี้นะครับเราสามารถยิงเต่าได้นะครับก็คือเราถอยหลังแบบเนิบๆแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยในการ ไม่เปลืองคลัตช์นะครับ คลัตช์จะไม่เปลืองนะครับ ถ้าเป็นรถธรรมดานะครับเป็นเกียร์แปดคูณสองธรรมดาขึ้นขึ้นขึ้นเขาถ้าท่านใดทำงานรีบนะครับ มันจะเปลืองคลัตช์นะครับแต่เกียร์เร็วมันต้องมันต้องอ่าเล่นคลัตช์มากนะครับ ทำให้คลัตช์หมดเร็วนะครับ แต่ตัวเกียร์เต่าเนี่ยจะตอบสนองท่านได้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะถอยหลังช้า ช้ากว่าเดิมนะครับ ประมาณรอบมันจะพอดีนะครับกับรถเรานะครับถอยหลังมันจะดีมาก นี่ครับ นี่คือเกียร์อ่านี่คือเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งของ torque นะครับ นี่คือผมเล่นมือ control เล่นมือไป พวงมาลัยไม่ได้กำนะครับ แต่พ้นที่สูงนี่ก่อนนะครับ <laughs> นี่คือเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ยิง torque นะครับ รอบมันจะพอดีนะครับ ไปช้าๆเนิบๆนะครับมันก็ไม่ช้าเหมือนเกียร์ slow ครับมันก็จะจะเร็วกว่าเกียร์ slow นะครับ เร็วกว่า slow สี่นะครับแต่ช้ากว่าหนึ่งกระต่ายหนึ่งกระต่ายมันจะไปเพิ่มรอบนะครับให้รถมันเร็วขึ้นนะครับ จากปกติเกียร์ เอช หนึ่งธรรมดาไม่มี torque เนี่ยพอเรายิงยิงกระต่ายตัวนี้ไปปั๊บรอบรอบรถจะเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่เกียร์เต่าเนี่ยมันสามารถทำงานในรอบที่สุดยอดเลยครับ ถอยหลังก็ดีนะครับ เกียร์ torque อยู่ตรงไหนนะครับ เกียร์ torque อยู่ในห้องเกียร์นะครับ ที่ต่อกับ ที่ต่อกับหน้าคลัตช์หน้าแผ่นคลัตช์ที่เครื่องเลยครับ ที่เป็นลำโพงเดิมตรงนั้นนะครับเราเอาออกนะครับเราใส่ torque นะครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ พอต่อออกมาจากห้องคลัตช์ปั๊บส่งเพลามาที่ torque ก่อนนะครับ torque จะอยู่ก่อนก่อนเกียร์นะครับ แล้วก็ส่งกำลังมาที่เกียร์นะครับ ข้อดีของเกียร์ torque คือทำงานดีนะครับนี่ครับแบบเบาๆ slow เครื่องเลยครับ แต่ข้อเสียมันก็มีครับถ้าว่ารถปั๊มขาวเสียเนี่ยมันจะวิ่งไม่ได้ ต้องลากอย่างเดียวนะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะครับ น้ำมันสกปรกกรองตันไม่ได้นะครับจะทำให้แผ่นคลัตช์ torque ไหม้นะครับแล้วก็ทำให้รถเราไม่วิ่งด้วยนะครับ ทำให้รถเราอืดนะครับเราต้องหมั่นเปลี่ยนกรองบ่อยๆครับเปลี่ยนน้ำมัน กรองท้ายบ่อยๆนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับตามกันไปนะครับ ผมก็จะอธิบายให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับว่าเกียร์ torque มีประโยชน์ยังไงนะครับ เกียร์ torque มีประโยชน์นะครับ ท่านใดอย่ามองข้ามนะครับเกียร์ torque มันมีทั้ง torque torque ธรรมดาและ torque torque ดึงมือนะครับ อ่านะครับเราก็มีมีหลายแบบนะครับให้ท่านเลือกเลือกใช้นะครับ ไอ้ถ้าเป็นรุ่นหกพันหกนะครับ ท่านใดถ้าเป็นรถรถรุ่นหกพันหกก็สามารถแจก torque ดึงมือได้นะครับ เพราะมันจะจงตรงรุ่นพอดีนะครับ ไอ้ถ้าเป็นหกหกหนึ่งศูนย์เป็นเป็นอ่าเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เกียร์ เอฟ เอ เอฟ บี เนี่ยเราสามารถใส่ torque ไฟฟ้าได้นะครับ ไอ้ถ้าเป็น เอ ที หกหนึ่งศูนย์แบบนี้นะครับเสื้อเกียร์มันจะไม่เหมือนกับรุ่นหนึ่งศูนย์ธรรมดานะครับ ก็คือเสื้อเกียร์มันจะ เสื้อเกียร์มันจะเป็นเครื่องเกียร์วาล์วนะครับเป็นเหมือนสี่สิบนะครับแล้วก็ เวลาใส่ torque ไฟฟ้าเนี่ยมันจะติดเสื้อเกียร์นะครับ solenoid มันก็ต้องต่อเจาะเสื้อเกียร์แต่เดี๋ยวนี้นะครับคนไทยเราเก่งนะครับ สามารถแปลงหน้าแปลนใหม่ขึ้นมาที่ไปจับ solenoid นะครับไปต่อกับ torque ได้ เราเอาหน้าแปลนตัวนั้นไปไปกบประกบกับกับเสื้อ torque นะครับ แล้วจับ solenoid นะครับกลับหัวลงล่างนะครับ นึกออกไหมครับที่เป็นสายไฟนะกลับหัวลงล่างครับมันจะไม่ติดรูน้ำมันที่ solenoid นะครับ เราก็ไม่ต้องต่อเจาะเสื้อเกียร์นะครับ นี่ครับโอหกสี่ศูนย์นะครับ พี่พี่น้องๆท่านใดที่ใช้โอหกสี่ศูนย์ฟังทางนี้ครับ เอ ที ที เอส ต่างๆนะครับที่เป็นเกียร์กลาง ที่ว่าใส่ torque แล้วต้องเจาะเสื้อเกียร์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะว่าช่างไทยเราเก่งนะครับเดี๋ยว ถ้าใครสนใจหน้าแปลนนะครับที่จะไปต่อกับ torque ที่ไปประกบหน้าแปลนกับ torque นะครับแล้วก็ solenoid สนใจก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซไว้ให้นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ช่างมดนะครับพ่อมดนะครับ พ่อมดรถไถฟอร์ดนะครับ เพราะว่าแกทำให้ผมมาเนี่ยอันนี้ครับก็ใช้ได้ดีนะครับ ก็ ดีกว่าไปเจาะเสื้อเกียร์นะครับเพราะว่าเจาะเสื้อเกียร์เนี่ยรถเราจะเสียรูปเลยนะครับ มันจะ เสียราคารถเลยนะครับเจาะเสื้อเกียร์ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่างไทยเก่งนะครับไม่ต้องไม่ต้องเจาะเสื้อเกียร์นะครับ ถ้าต้องตรงรุ่นก็ได้ครับของสี่สิบแต่ว่ามันหายากหน่อยนะครับหายากแถมแพงด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็น torque หนึ่งศูนย์นี่ของผมเป็น torque หกหนึ่งศูนย์นะครับ ธรรมดามาแปลงใส่นะครับใส่หน้าแปลนของช่างมดเข้าไปนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจ torque นะครับ ติดต่อได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับในเฟซ แล้วก็เบอร์โทรนะครับช่างแววครับช่างแวว พี่แววนะครับพี่แววรถไถฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วก็พร้อมเฟซรูปเฟซนะครับ ช่างแววรถไถฟอร์ดนะครับโอ้ผมไปเติมให้ก็จะจะงั้น <laughs> ช่างแววครับ เกมี torque ทุกแบบนะครับพี่พี่ท่านน้องๆท่านใดที่อ่าเกียร์ เกียร์มีปัญหานะเกียร์ torque มีปัญหาอยากจะเปลี่ยนลูกใหม่เกียร์ torque แปดคูณสี่เกียร์ torque แปดคูณสอง ของพี่แกมีนะครับ ก็ลองสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรกับเฟซไว้ให้นะครับ นี่ครับการถอยหลังมันจะนิ่มกว่าเดิมเยอะนะครับปกติมันจะเร็วจัดนะครับถอยหลังเนี่ย นี่ครับเครื่องรถก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับระดับพอดีเลย ช่วยได้เยอะนะครับในการถอยหลังเนี่ยข้ามคลองข้ามร่องอะไรแบบนี้เนี่ย เป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเขย่าจน จนแบบว่านั่งไม่ติดเลยนะครับ นี่ครับ ที่เมื่อก่อนผมก็สงสัยนะว่าจะ ครับเพราะว่า ที เอส เก้าสิบ มันจะต้องเจาะเสื้อเกียร์นะครับเพราะว่า เอ ที มันเป็นเสื้อเกียร์เหมือน ที เอส เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับเกียร์ท็อกมันอยู่ในห้องเกียร์นะครับ นี่ครับในห้องนี้นะครับเกียร์ท็อกจะอยู่ในนี้นะครับ ที่มันต่อเพลาคลัตช์ ปกติมันจะต่อตรงนะครับเข้าเกียร์เลยแต่ว่าเพลาคลัตช์เนี่ยมันไปต่อกับท็อกก่อนนะครับ มันจะถึงท็อกท็อกก่อนต่อไปถึงเกียร์นะครับ คล้ายๆกับเกียร์เกียร์ทดของรถสิบล้อนะครับเกียร์ท็อกพูดง่ายๆนะครับ ตัวเกียร์เกียร์ เกียร์เกียร์จะโลกลางนะประมาณนั้นนะครับ มันอยู่ในนั้นนะครับเห็นไหมครับผมไม่ต้องจอดด้วยเกียร์เลย เพราะผมใช้หน้าเป็นของพี่มดนะครับ แต่ผมปิดกับซิลิโคนไว้นะครับที่หน้าต่างเพราะว่ากันน้ำมันเข้านะครับ รถพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่ว่ามีท็อกไฟฟ้านะครับ ต้องกันให้ดีนะครับอย่าให้น้ำมันเข้าไปที่ตัวโซลินอยด์ได้ครับเดี๋ยวมันจะทำให้ โซลินอยด์ช็อตนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับต่อกระต่ายครับใช้งาน นะครับต้องรักษาหน่อยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมวันนี้ก็มาไขข้อสงสัยเรื่องเกียร์ท็อกต่อกระต่ายพี่น้องๆได้ชมกันนะครับ ว่ามันมีหน้าที่อะไรนะครับ เกียร์ท็อกต่อกระต่ายครับมีหน้าที่ในการช่วยในการถอยหลังนะครับ แล้วก็เดินหน้านะครับกำลังจะจะเหนือกว่าเดิมเยอะนะครับ ถอยหลังนี่จะนิ่มนะครับหรือว่าเราจะไปเจองานสบายๆเราอยากจะเร็วเหมือนเดิมก็ได้ครับเพียงเราแค่กดกระต่ายเข้าไปนะครับ มันก็จะเร็วเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ด ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ